เราจะไปนั่งด้วย
สนับสนุนโดย ยาแก้ไอตรา เสือดาว ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว
อะไรยัง
เป็นผู้สนับสนุนรายการวันนี้ของเรานะคะทุกคน หรือว่าเขาต้องเชียร์
เอองั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่กับพี่เอื้องเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เราจะมาในหัวข้อ ภาษาละว้าภาษาเจ้าถิ่นนะฮะ มาคุยกับเจ้าถิ่นกันเนาะ EP 2
ละว้าฟังแม่แจ่มกับแม่ละน้อย
ใช่ไหม แม่ละน้อย EP 2เนาะ คราวที่แล้ว EP 1นี่คือ เรื่องอะไรนะเป็นคำศัพท์ทั่วไป
ใช่ มั่วซั่ว <laughs>
การนับ เออ <laughs> มัวซั่ว การนับเลขเนาะ
ใช่เออ
การนับเลข
ใช่กับน้ำเลขคราวแล้ว แล้วก็
คราวนี้มาในหัวข้ออะไรดี
อ่า
เป็น ครอบครัวไหม เออ
ญาติพี่น้องลุงป้าน้าอา
ใช่
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายนะฮะเกิดกับพ่อแม่พี่น้อง ก็ เดี๋ยวจะ ให้พี่เอื้อง ใช้สำเนียงของบ้านพี่เอื้องเลยนะฮะส่วนผมก็ สำเนียง
ของ
ฝั่ง
แม่แจ่มฟังแม่แจ่ม
แม่แจ่ม นะฮะ ของพี่เอื้องนี่อย่างพ่อ
พ่อนี่จะเรียกเปื้อค่ะ
เปื้อ อย่าง แม่แจ่มก็ย้อย ย้อย มันไม่มี คำสะกด มันไม่มีภาษาเขียนนะ ฮะ
อืม
มีแต่ภาษาพูด
แต่บ้านเขามีนะ
อย่างบ้านเธอเนี่ย
ที่เป็น คริสต์เขาเนาะ มีพระคัมภีร์เนี่ย
อ่า
เขาจะเขียนเป็น แต่ว่าเขียนไม่ เราเขียนไม่เป็น <laughs> สะกดไม่เป็น
อืมใช่ อย่างบ้านเธอนี่น่าจะเขียนได้
มันยาก
อ่า
ไป
พ่อก็เปื้อ
ใช่
ยอย แม่
แม่นี่มะค่ะ
บ้านเขาว่า มะเหมือนกัน
มะเหมือนกัน <laughs> เหมือนกัน
<laughs> มะเหมือนกัน แล้วก็ถ้าพี่ชายเหรอ
พี่ชายก็ยะกะค่ะ
เอียกะ
ใช่ อือฮึ
กะนะบ้าน เรา
กะ
บ้านเราว่ากะ กะก็พี่ชายถ้าเป็นพี่สาวเหรอ
ที่จริงนี้บ้านเขาเรียกสั้นๆนี่คือระเหมือนกันนะแต่ว่า
กะเหมือนกันอ่า
เต็มๆก็คือยะกะไง
อืม
พี่สาวก็ออกะค่ะ
ออกละ
อ๋อ
โอ
โอเหรอ
เออ
เขาก็เพิ่งรู้
พี่สาวนี่ออกอะอันนี้โอนะฮะ เออ อันนี้เพิ่งรู้ใช่ไหม
ต่อไปใช่เพิ่งรู้
ถ้าเป็น
น้อง
น้องเหรอ
น้องก็ เรียกยังไงอ่ะ บุ
บ้านเขา
ปุ
เออบ้านเขาก็ว่าปุ๊ เนี่ยฮะบ้านผมว่าปุ๊ นะ
แล้วก็ น้องสาวนี่ เออก็เรียกปูเหมือนกันเนาะ
มัน ก็ จบที่คำว่าน้องอ่ะมันไม่มีคำว่ามันไม่แบ่งคำว่าน้องชายน้องสาวนะฮะ
อืม น้องใช่ใช่ใช่
ก็ อ่า
ปู่
ถ้าปู่
บ้านเขาเรียกตะ
อ่าตะเหมือนกัน
ถ้าเป็น
ย่า
ย่านี่เยื้อ
เยอะเหมือนกันนะฮะ
ถ้าเป็นยะเนิมนี่เออถ้าเป็นยะเนิมวะ <laughs> ยาย
<laughs>
ยายจะเรียกยะเนิม
ยาย อ่าบ้านเขาว่า นม
เนิมอ๋อ
นม นมนะ มันไม่มีภาษาเขียนนะฮะทางบ้านผม แต่ภาษาทางบ้านพี่เอื้องน่าจะเขียนได้
ใช่มีคนเขียนได้
อ่า ถ้าคุณตาตานี่มัน
คุณตานี่ตาเนิม
ตาเนา ตาเนาเหมือนกัน
อืม
อ๋อใช่แล้วก็พวก ลุงปานาอาก็ <laughs> ยังไง มัน
ถ้าเป็นน้องของพ่ออ่ะจะเรียก ระกะวันอย่างเงี้ยระ
โอ้ย เรียกอะไรว่าลืมเลยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาลืมจริงนะเนี่ย
บ้านเธอเรียกอะไร <laughs>
<laughs> เขาไม่รู้ก็ เขางงอ่ะ
ก็น้องของพ่อเธออะ
ลุงปานา
เธอไม่มีใช่ไหม
เออไม่มีอ่ะ
อ๋อ
เออไม่รู้ไม่รู้อ่ะ เออนะฮะก็ตัดไปนะ เรียนรู้แค่นี้ อ่า เขาเรียกว่าเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า ประเภทประเภทดีกว่าเรื่องอะไรดี เกี่ยวกับคำศัพท์อะเกี่ยวกับทางบ้านเราอะ
เรื่องอุปกรณ์แบบกินข้าวในครัวอย่างนี้ไหม
ใน เออในครัวก็ได้ในครัวก็ได้
ถ้าเป็นจานนี่บ้านเขาเรียกบังนะ
จาน
อืมมันจะมีถ้วยกับจานนะแต่บ้านเขาอะถ้าเป็นจานที่เขากินข้าวเนี่ยเรียกบัง
อ่า บาง
อืม
มันเขาว่าเจือม
เจือมเหรอ
อ่า
แล้วก็ถ้วยนี่เรียกบังบลง
อะไรนะ
บังบลง
บางปลองเจือมเหรอ ก็เจือมเจือม
เธอสองอย่างนี่เธอเรียกเหมือนกันใช่ไหม
อ่าเรียกเจือมจบทีเดียวอ่ะ
แต่บ้านแต่บ้านเอื้องนี่ ถ้าเป็นจานที่กินใช้ตักข้าวอ่ะ
อ่า
เรียกบางแต่ถ้าเป็นจานที่ใส่แกงก็คือถ้วยนั่นแหละค่ะ
อ่า
เรียก บังบลง
อ๋อ มลงแล้วช้อนล่ะ
ช้อนสนวน
สนวนมันเขาก็สนวน
ใช่ช้อนทุกอย่างอะเรียกสนวนหมดเลยว่าช้อนตักข้าวตักแกงก็เรียกสนวนหมด
เฮ้ย บ้านเขามันแยกอยู่นะ ถ้านาเตอร์นี่ ช้อน ใหญ่ๆถ้าเป็นช้อนกินข้าวเล็กๆสนวนหลับ
อืม
เออถ้าเป็น ที่โคนข้าวนี่เขาว่าสมะ
เออเอออันนั้นอะ
อันนั้นสมะเหมือนกัน
สมะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สมะ
สมะ
<laughs>
มันเขาว่าสมะ
สมะแต่ว่าบ้านเขาอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วเพราะว่าใช้แต่หม้อไฟฟ้าก็เลยใช้ช้อนตักข้าวนั่นน่ะก็
ใช
เรียกสนวนเหมือนกันแต่ว่าเรียกสนวนปอกอัพนั่นแหละ
่ เออสนวนพวกแอปก็ แอปนี่ก็คือข้าวนะฮะเพื่อนๆเออช้อนตักข้าว
ใช่ ถ้าเป็น ถ้าเป็นช้อนตักแกงก็สนวนชักตกงา
อ่า อันนี้เพิ่ง
ที่มันเป็นช้อนใหญ่
อันนี้ก็ เรียนรู้กับพี่เอื้องเหมือนกันนะผมอ่ะ ก็กำลัง เรียนรู้กับเพื่อนๆไปด้วยเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยได้ยินภาษาของไม่ใช่ ไม่ค่อยได้ยินสำเนียงทางบ้านพี่เอื้องนะฮะก็ วันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะ
ใช่
ก็อยู่ๆปกติก็คุยกันภาษาไทย
ภาษาไทย
คุย
ใช่ค่ะ
ภาษาถิ่นมัน ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะ
เดี๋ยวจะแปลกันไม่ออก <chuckles>
<laughs>
แต่ถ้าด่านี่ทำไมรู้เรื่องจังเลย
เรื่องอะไรดี ด่านี่ก็ ดูจากสีหน้านะฮะ
<laughs>
<laughs> ดูจากสีหน้า สายตาเนี่ยมันให้นะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะวันนี้มา แลกเปลี่ยน สำเนียงภาษาให้เพื่อนๆได้ยิน เพื่อ เพื่อนๆบางคนอาจจะงงนะฮะเพราะว่า ยังไงเพื่อนๆบางคนเนาะ อาจจะมีเพื่อนแบบ
ที่อยู่
เป็นละว้าก็จริงเป็นละว้าก็จริงแต่ว่าได้ยินสำเนียงอีกสำเนียงหนึ่ง
ใช่ อยู่คนละฝั่ง
ใช่
ฝั่งแม่แจ่มกับแม่ละน้อย
ใช่แล้วพอมาเจออีกสำเนียงหนึ่งอาจจะงงนะฮะ
ใช่แล้วก็จะดูแบบ ทำไมแปลกจังเลยอย่างเงี้ยทั้งๆที่เป็นละว้าด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
<chuckles>
ถ้าเพื่อนๆ คุ้นๆสำเนียงก็จะรู้นะฮะถ้าเพื่อนๆไม่เคยได้ยินเลยอาจจะงงนะฮะ
ใช่
เพราะว่าบางคำอ่ะมันใกล้เคียงกันนะฮะบางคำนี่แตกต่างกันเลย
คือแตกต่างกัน เลยแตกต่างกันไปเลยอย่างงี้
ใช่ โอเค วันนี้ก็ฝนตก
โอเค
ไว้แค่นี้นะฮะ
อ่า
มีอะไรอยากรู้อยากอันนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาอีกนะคะติดตามด้วย <chuckles>
ใช่ครับผม
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
คลิปหน้า มาใหม่
คลิป คลิปหน้าจะมาในหมวดอะไรก็
เออ
ติดตาม
อยากรู้อะไรติดตามนะฮะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายครับ